มีไหล่อยู่กี่ข้างเหรอ
อะไรนะจ๊ะอีกรอบหนึ่ง
มีไหล่อยู่กี่ข้างเหรอ
มีอะไรอยู่สองข้างครับ
อืมแล้วมีคออยู่กี่คอ
มีคอเดียวครับ
อืมรู้เปล่าว่าทำไมถึงมีไหล่มากกว่าคอ
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าจุนเนี่ยหล่อมากกว่าใครไง
แทนอ่ะแทนอ่ะแทนอ่ะ
อันนี้
เขินแทน
ผู้กำกับให้เท่าไหร่ฮะอยู่ไหนนะครับไม่ได้ตอบครับ
นี่เดี๋ยวทัน
ครับผมโอเค
เขินป่ะ
ขอบคุณครับ
ผมไปไม่ถูกเลยอ่าขอบคุณครับขอเดี๋ยวไว้ขอบคุณพี่แฟนนะครับ
ขอบคุณครับ
เออ
ครับ
รู้ไหมว่าอยุธยาเนี่ยเคยมีข้าศึกบุก
อยุธยาเคยมีข้าศึก
รู้ครับ
รู้ครับ
ข้าศึกบุกเนี่ยเป็นประโยคบอกเล่า แต่ว่าถ้าข้ารักเจ้าเนี่ยเป็นประโยคบอกรัก
อันนี้ต้องเก็บไว้ใช้จบจบจบ
เฮ้ยทำไมตอบไม่เป็นอ่ะ
ตอบก็ตอบไม่ได้ดิ
ตอบไม่เป็นอ่ะ
แต่มุกนี้น่ารักนะมุกนี้น่ารักนะ
ขอบคุณค่ะไลฟ์มีย้อนหลังค่ะอยากอัดให้แม่ดูมากเลยตอนนี้
มีมีใช่ไหมครับมีมีย้อนหลังไหมไม่มีไม่มีไม่มีเดี๋ยวไปขอ
มีย้อนหลังใช่ไหมคะ
Cute คำไหนแปลว่าน่ารักคะ
คำว่าคิ้ว
ครับ
ทำยังไงต่อที่เราคะแนนทีมเราเนี่ย
ยูไงครับแปลว่าน่ารัก
แต่ว่าเขาถูกนะ
อ่ะยังไงนะอีกที
ทีมเราต้องสู้เขา
อีกทีอีกที
อ่ะ
อายเขา
เอาใหม่อีกทีอ่ะอีกที
หนูต้องสู้เขาแล้ว
พี่มาร์คพี่จูค่ะ
ครับ
You are so cute คำไหนแปลว่าน่ารักคะ
คิ้ว
ผิดค่ะ
ครับ
You ค่ะ
อืม
เออแล้ว
นี่ น่ารัก
เนี่ย
อันนี้ชื่อมาร์ค
อ่า
อย่าไปช็อตเขาเมื่อกี้เขายังเล่นมุกไม่เสร็จเลยไปช็อตเขาเอาเอาได้
จะเอาไหมคะแนน เอา ได้
คะแนนนี่
เอาได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ดูได้น้อยอ่ะได้น้อย
ได้เหมือนกัน
ก็เราตอบเมื่อกี้เราช้าไปไง
อ๋อโอเค
เมื่อกี้เราช้าไปไง
แต่พี่ดูทันครับเราน่ารักน้องคิว
โอเคเรียบร้อยฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ห้าลบสองได้ห้าลบสามได้เท่าไหร่
สอง
แต่ของพี่ชูอย่างนี้
เธอ สองคนเขาร้ายมากในการพลิกบทบาทหนึ่งคะแนนกลับไป
ก็มาสิ เอาคะแนนมาสิ
เมื่อเมื่อกี้
โอ้โหได้ไปสองหมื่นเลยอ่ะโอ้
เท่าไหร่เรา
สองหมื่น
โห ขี้โกงเนี่ยคนให้สกอร์เนี่ย
ผมผมจะบอกให้ว่าเมื่อกี้เพิ่งตอนที่เดินออกมาจากห้องอ่ะห้องแต่งตัวเพิ่งมีแฟนคลับเล่นมุกนี้ใส่พี่จูเนียร์
ใช่ ขอบคุณมากนะครับแฟนคลับแฟนคลับที่เล่นมุกนี้กับจูนนะครับทำให้จูนคิดมุกตัวเองออกนะครับ
เอาเหรอฮะ จริงเหรอ
ขอบคุณครับ
ท่านต่อไปครับ
โมมา
ครับ เจ็บตาไหมครับ
แล้วรู้ไหมคะโมบอกว่าหนูเป็นอะไร
อะไรครับ เป็นคนที่ไม่เป็นคนที่เข้าตาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรวะ
ค่ะ
อ่ะเป็นเป็นเป็นอะไรครับ
โมบอกว่าหนูเป็นของพี่จูค่ะ
มานี่มาหนึ่ง ยอมยอม ยอมยอม โอเค
เอาไปไปของพี่จูบ้างไป
พี่ชนะ ไทยแต่ว่า รู้เรื่องด้วยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
มันเป็นของพี่พี่จูค่ะ
เออ เมื่อกี้ทำไมเราฟังเขาทำไมอ่ะทำไมเมื่อกี้เรา
ก็เป็นของพี่จูก็กลับ
โอเค
มาอยู่ด้วยกัน
ช่วงเนี้ยพี่มีสูงขึ้นหรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่ค่อยนะครับ
ทำไมถึงหล่อเกินเอื้อมจัง
ทำไมถึงหลอกกันเยอะจัง
ก็ก็ปกติครับ
ต่อแล้วกันต่อ
ถ้าเดี๋ยวก่อนนะขอทวนคำถามก่อนคำถามคือพี่จูพี่มาร์คคะช่วงนี้มีสิวขึ้นบ้างไหมคะ อ๋ออ๋อสิว
เอาไปครบคะแนนแล้วดีครับ
ช่วงนี้สูงขึ้น
สูงสูง
ทำไมถึงหล่อเกินเอื้อมอ๋อ
หล่อเกินเอื้อม
พี่ไม่ได้สูงขึ้นนะครับพี่มีปีกเพราะพี่เป็นเทวดา
อ่า สายรหัสเทวดา
อะไรอะไรนะครับ มีมีกำไรสายรหัสเป็นแฟนกันด้วยได้ไหม
การเลือกเจ้าชู้แล้วคิ้วอย่างยูเลือกเนื้อคู่ได้ไหม
คิ้วชนกันเรียกเจ้าชู้แต่คิ้วอย่างยูเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันได้ไหม
ถูก
คิ้วคิ้วชนกันเรียกเจ้าชู้แต่ถ้าคิ้วอย่างยูเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันได้ไหม
เขาไม่ได้พูด
เขาไม่ได้พูด ขอบคุณสำหรับมุกดีๆนะครับอ่ะยังไง
อะไรนะ อะไรนะคิ้วอะไรนะ
คิ้วชนกันเรียกเจ้าชู้แต่ถ้าคิ้วอย่างยูเนี่ย
เป็นคู่กันคู่ได้ไหม
แต่คิ้วอย่างยูเนี่ยเรียกเนื้อคู่ได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปด้วยกันดีกว่าครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวนึงงงเขามาเล่นจริงหรือว่าให้บอกเอาเอาบทมาให้สองคนนี้เล่นกัน สรุปเอาเอาคะแนนมาให้เขานะครับอ่ะโอเคครับผมเรียบร้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ย ได้คะแนนไปเก้า ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ล็อกมงสุดๆ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าคนเรา